คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังเลื่อยบ้างนะ หลังโต๊ะเขาเรียกหลังโต๊ะ คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะเรียกว่าหางม้า นะครับหางม้าเลื่อยมาปุ๊บหางม้าก็มีหน้าที่นะครับ ทำให้จับ นะครับจับไม้ท่อนให้ชิดกระฉากนะครับเสมอกระฉากเพราะว่าด้านนู้นด้านทางนายม้าเนี่ยเขาจะมองไม่เห็น ฉากว่ามันจะติดฝั่งนี้หรือเปล่านะก็ต้องช่วยกันดูว่า ช่วยกันจับฉากนะครับแล้วก็คอย รับไม้นะครับประคองไม้ไม่ให้ไม้ เกิดอาการเสียศูนย์ในการบิดในการกระโต๊ะนะครับจะเกิดอันตรายกับเลื่อยนะครับแล้วก็กับตนเองด้วยนะครับ เป็นอันตรายที่เลื่อยสมมติถ้าเราจับไม่ดีเนี่ยมันจะส่ายแม้เลื่อยมันเป็นเลื่อยสายพานนะครับ ต้องประคองนะครับคอยประคองอย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ลูกกลิ้งช่วยนะครับ ตอนนี้ก็ เขาเรียก เปิดฉาก เอาให้ได้ขนาดนะ ก็ต้องค่อยๆประคองเรื่อยเพราะไม้เป็นไม้ยาว นะไม้ยาวต้องค่อยๆเลื่อย ไม้ยาวนี่ต้องปรับแต่งเรื่อยๆนะครับบางทีหัวยังโตอยู่ การเลื่อยไม้เป็นศิลปะนะครับ ต้องคอยดูด้วยว่าไม้ เขาเรียกแบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนแบบเปิดฉากแล้วรั้ว รั้วตัวรั้วตัวทางด้านหน้านู้นนะครับแล้วก็จะได้เนื้อทางด้านนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะจะได้เนื้อละ แล้วเขาเรียกว่าอมอมหน้าไว้ คลองเลื่อยอ่ะ เวลาเราเปิดเปิดเลื่อยเราต้องเผื่อคลองเลื่อยด้วยนะครับเวลาเราเลื่อยไม้เนี่ย สมมติไม้มีอยู่ที่อยู่ที่สองนิ้วนะครับเราเปิดหนึ่งนิ้วนะครับ ไม้ที่เหลือก็จะเหลือแค่หกหุน นะครับเพราะมันจะหายไปกับคลองเลื่อยไม่ใช่พอไม้เรามีสองนิ้วนะสมมติไม้มีมีมีความขนาดสองนิ้วไม่ใช่เราพอเราไปผ่าปุ๊บเนี่ยจะเหลือเป็นหนึ่งนิ้วกับหนึ่งนิ้วไม่ใช่นะ จะเหลือหนึ่งนิ้ว ด้านหนึ่งก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นไม้หกหุนแล้วก็ที่เสียไปคือคลองเลื่อยนะครับ ตอนนี้ การเลื่อยไม้ยาวจะ ลำบากหน่อยนะครับต้องเน้นนะครับ ถ้าเลื่อยไม้ยาวถ้าจะเป็นเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้นะเลื่อยแบบหักงี้ไม่ได้ต้องเลื่อยแล้วตรงๆ ถ้างอแบบนี้ถือว่าธรรมชาติ ถ้างอเป็นเรือถือว่าธรรมชาติแต่ถ้างออย่างนี้ไม่ได้ถ้างอแบบนี้ไม่ได้ถ้างอเป็นเรือขึ้นอย่างนี้โอเคถือว่าธรรมชาติสามารถดัดได้ที่นี่ก็บริษัทแสงประไพนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปนะครับ ไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาให้เรา เอ่อรับจ้างก็โอเคได้นะรับจ้างเลื่อยนะครับ โอเค เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ